วันนี้อยู่ที่ร้านโรตีมีดะห์นะครับผมอยู่หน้าเซเว่นบะแลคูขวานะครับผม ไอ้ที่เขียวๆเนี่ยไม่ใช่ขี้ตะไคร่นะครับผมก็ใส่ใบเตยอย่ามาเข้าใจผิดนะครับ <laughs> วันนี้สั่งโรตีพิซซ่านะครับผมทอดเสร็จเขาก็จะมาใส่ซอสสูตรพิเศษนะ จริงๆก็เป็นซอสมะเขือเทศนั่นแหละกูพูดให้เท่ แล้วก็หั่นมาเป็นแบบหั่นสีนะครับ หั่นสี อย่าผวนนะมึงผวนแล้วตลกเลยนะ ทีนี้เขาก็จะตักใส่กล่องนะ เพื่อที่จะให้โรยเครื่องง่ายๆเออ ร้านเขาหยุดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะ มึงอย่าไปกันนะครับ ไม่ได้กินนะครับผมแม่ค้าติดเที่ยวคาเฟ่ต้องเที่ยวอาทิตย์ละสองวัน <laughs> โรยหน้าไปโรยหน้าไปด้วยฮอทดอกนะครับผมแล้วก็มีปูอัดนะครับผมปูอัดนี่ก็สับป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 ับนะมันจะได้ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ ต่อไปก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับ โรยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตามไปด้วย มายองเนสนะครับ มายองเนสฟืดฟืดฟืดเป็นไงแม่ค้าใส่เยอะอยู่นะ ต่อไปผงกัญชานะ ผงกัญชา เอ้ยล้อเล่นอาริกาโน่ร้านนี้ไม่มีนะกัญชา ใครอย่าไปคิดว่ามีแล้วไปสั่งนะไม่ได้นะแม่ค้าด่า อ่า ตบหน้าด้วย โอ้โหหมึกวงครับผมหมึกหลอดอ่าเป็นไง น่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่ ลองชิมดูครับ ห่อยากห่อเย็นเหลือเกินงับเข้าให้ อืมสะดะวะ